บ่อน้ำตกเงาจันทร์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อไหร่ที่น้ำในบ่อเป็นสีน้ำเงินเข้มโลกและปรโลก จะมาเชื่อมต่อกัน คนตายจะกลับกลายเป็นคนเป็น ส่วนคนเป็นก็จะหายสาบสูญไปไม่รู้ไปอยู่ภพภูมิหรือโลกแห่งไหน
เฮ้ยทำไมบ้านเราเป็นแบบนี้วะ
เจ้าเพิ่งข้ามโลกจากโลกของเจ้ามายังโลกนี้ ด้วยพลังแห่งน้ำตกเงาจันทร์
เอ็งชื่ออะไร
ผมชื่อคราม
ทั้งชื่อ หน้าตาการพูดเอ็งเหมือนเขาทุกอย่าง
แต่ส่วนพี่ก็แตกต่างจากไอ้ไทยคนนั้นอย่างสิ้นเชิงเลย
ไทยที่เอ็งรู้จักเป็นคนยังไงล่ะ
มันคือคนที่ฆ่าแม่ของผมตายแม่ มึงฆ่าแม่กูทำไม
เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรากับครามคืออะไรอะแต่เรารู้สึกสบายใจมากเลยนะ
รู้ไหมว่าฉันดีใจแค่ไหนที่เรานั้นได้พบกัน รู้ไหมว่าฉันรู้สึกแค่ไหนเมื่อเรานั้นได้ใกล้กัน อยากเก็บทุกช่วงเวลา อยากจำทุกวินาทีเรื่องราวของเธอยังคงวนเวียน อย่างนี้
ทำไมถึงต้องเป็นครามอะครับพี่
หมายความว่าไง
ก็พี่ยอมทิ้งทุกสิ่งแล้วก็ยอมทำทุกอย่างก็เพื่อคราม
เพราะมีคราม ข้าถึงอยากตื่นมาในทุกๆวัน
ไอ้ไทยมันซ่อนใครไว้วะ
มึงคือไอ้ไทย ลูกชายเสี่ยป๊อแห่งแก๊งสลัมใหญ่
พวกมึงคิดจะทำอะไร
ไอ้ไทยอยู่ไหน
WorldYSeries Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียว เริ่ม 6 ตุลาคมนี้ ทุกวันอาทิตย์เวลา 22.45 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี